ๆที่เข้าสหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษีอีก1เท่าตัว นะครับอย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์แล้วยิ่งสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเองใช้มาตรการคว่ำบาตรนะครับรีดภาษีประเทศอื่นๆจึงทำให้มีการตั้งกลุ่มบิก ยิ่งสหรัฐอเมริกาประกาศนะครับว่าจะขึ้นภาษีอีก 100% ยิ่งส่งผลทำให้สหรัฐเองนั่นแหละจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากที่สุดนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับสงครามที่เกิดความขัดแย้งของมหาอำนาจและตะวันออกกลางเป็นสำคัญ เริ่มต้นนะครับยูเครนก็แค่เบี้ย นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษยอมรับเต็มปากความขัดแย้งระหว่างยูเครนคือสงครามตัวแทน ตะวันตกจำเป็นจะต้องใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับรัสเซีย และการยอมรับอย่างเต็มปากของบอริสจอนสันอดีตนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรพร้อมเร่งเร้าตะวันตกไม่ควรหันหลังกลับจากการป้อนอาวุธให้กับยูเครน ในขณะที่พบ คน EU นะครับมองพึ่งพาสหรัฐมากจนเกินไปต้องการเลือกทางเดินเอง สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าผู้คนส่วนใหญ่ทั่ว 27 รัฐสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือ EU เชื่อว่าทางกลุ่มนั้นพึ่งพิงสหรัฐอเมริกามากจนเกินไป และต้องการให้ EU หาทางออกของตนเองนะครับถ้าอ้างอิงจากผลการสำรวจใหม่ที่ทำโดยนะฮะไม่นานที่ผ่านมา ในขณะที่ มัสสับโจไบเดนนะครับหลังมีข่าวกดดันยูเครนลดการเกณฑ์ทหารเหลืออายุ 18 ปี อีลอน มัสก์ขานรับรายงานข่าวที่ระบุว่า รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกากำลังกดดันให้ยูเครนปรับลดอายุเกณฑ์ทหารเหลือ 18 ปีตั้งคำถามกลับไปว่าอยากเห็นชายฉกรรจ์ต้องมาตายอีกมากแค่ไหน ถึงจะยอมให้ความขัดแย้งนั้นยุติลงนะครับในขณะที่ยูเครนก็มีการเรียกร้อง นาโต้ออกหนังสือเชิญเป็นสมาชิกภายในสัปดาห์หน้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนเรียกร้องให้รัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ออกหนังสือเชิญยูเครนเข้าร่วมเป็นสมาชิกในการประชุม กรุงบรัสเซลส์ในสัปดาห์หน้าตามเนื้อหาในจดหมายที่ผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ได้เห็นจดหมายฉบับนี้ถือเป็นความพยายามของยูเครนที่จะพาตัวเองเข้าร่วมนาโต้ และเป็นส่วนหนึ่งของแผนแห่งชัยชนะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาชี้แจงกว้างๆเมื่อเดือนที่แล้วว่าเป็นหนทางยุติสงครามกับรัสเซียเซเลนสกี้ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสกายนิวส์ของอังกฤษว่าการมอบสมาชิกนาโต้ให้กับยูเครนนะครับและขณะเดียวกันก็ยอมรับรัสเซียยึดครองดินแดนบางส่วนของยูเครนต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง อาจเป็นทางออกระยะอันตรายในสงครามที่ยืดเยื้อมานาน 33 เดือน ในขณะที่จีนเตือน นะครับสหรัฐอเมริการะวังเรื่องของไต้หวันก่อนไล่ชิงเต๋อเดินสายเยือนฮาวายแล้วก็เกาะกวน รัฐบาลจีนออกคำเตือนให้สหรัฐอเมริกาใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด ในด้านความสัมพันธ์กับไต้หวันก่อนที่ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อ แห่งไทเปจะเริ่มเดินสายเยือน ชาติพันธมิตรในแปซิฟิกซึ่งรวมถึงการแวะพักที่รัฐฮาวายและเกาะกวมที่เป็นดินแดนของสหรัฐอเมริกาด้วย นะครับในขณะที่มาเลเซียก็ยังคงเจอฝนหนัก อพยพคนกว่า 120,000 คนนะครับ ชาวมาเลเซียกว่า 122,000 คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องทำให้น้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ทางรัฐทางภาคเหนือมาเลเซียระบุว่าตัวเลขผู้อพยพพุ่งสถิติ 118,000 คน ตอนนี้เกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2014 ที่ผ่านมาและเจ้าที่เกรงว่าอาจต้องมีการอพยพคนเพิ่มเนื่องจากฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง อุทกภัยครั้งนี้มีคนเสียชีวิตแล้ว 4 รายในรัฐกรันตัน ตรังตรานูและสารวัก ข้อมูลจากสำนักงาน จัดการภัยพิบัติแห่งมาเลเซียระบุว่าพื้นที่ซึ่งรับผลกระทบมากที่สุดคือรัฐกรันตันโดย 63% ของ จำนวนผู้อพยพ 122,631 คนเป็นประชาชนของรัฐนี้ส่วนที่รัฐกรังกรานูมีผู้อพยพหนีน้ำท่วมเกือบ 35,000 คนที่เหลือเป็นการอพยพจากรัฐอื่นๆอีกทั้งหมด 7 รัฐนะครับสัญญาณทางบวกทางเศรษฐกิจยอด Black Friday นะครับทุบสถิติคนสหรัฐอเมริกาใช้จ่ายทะลุ 3.7 แสนล้าน พวกผู้บริโภคออนไลน์ใช้จ่ายนะครับทางออนไลน์ทุบสถิติสูงถึง 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3.7 แสนล้านบาทระหว่างเทศกาล โปรโมชั่น Black Friday ซึ่งเป็นจำนวนมากใช้เครื่องไม้เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์ค้นหาข้อเสนอดีที่สุดอ้างอิงจาก Adobe อาเมนติกนะครับซึ่งมีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการในขณะที่ผู้นำคิมจองอึนก็ชี้นะครับรัสเซียมีสิทธิ์ป้องกันตนเอง หลังสหรัฐอเมริกาแทรกแซงนะครับให้ไฟเขียวยูเครนใช้อาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลโจมตี รัสเซีย คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือบอกกับ ทางรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียว่าการที่ยูเครนนำอาวุธพิสัยไกลมาใช้ยิงโจมตีเป้าหมายในรัสเซีย ถือเป็นการแทรกแซงทางทหารโดยตรงจากทางสหรัฐอเมริกาและมอสโกมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ป้องกันตนเองตามรายงานของสื่อ โสมแดง นะครับในขณะที่อิสราเอลละเมิดข้อตกลงสงบศึกถล่มเป้าหมายฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในเลบานอนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถล่มเป้าหมายของฮิซบอลเลาะห์ที่ว่าเขาเสี่ยงเป็นภัยคุกคามมีการกล่าวอ้างแบบนั้นไม่กี่วันหลังจากข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับนักรบ ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านกลุ่มนี้มีผลบังคับใช้ นะครับในขณะที่อาวุธนิวเคลียร์คือทางรอดหรือเปล่า อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนยอมรับเองว่ายูเครนกำลังพ่ายแพ้สงครามกับรัสเซีย ยูเครนไม่มีหนทางต่างๆที่พลิกสถานการณ์กลับมาได้เทียบกับรัสเซียความพ่ายแพ้นะครับสงครามหากว่าสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ ความเห็นของอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนระหว่างการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับพร้อมระบุประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาหวาดกลัวสงครามนิวเคลียร์มากจนเกินไป จนไม่กล้ามอบอาวุธนิวเคลียร์ให้แก่ยูเครนที่มีความจำเป็นสำหรับชัยชนะนะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของรัฐสภาของอังกฤษสนับสนุนเบื้องต้นในการร่างการการุณฆาตช่วยผู้ป่วยจน จบชีวิตตนเอง รัฐสภาของสหราชอาณาจักรสนับสนุนเบื้องต้นต่อร่างกฎหมายใหม่ที่อนุญาตให้ ช่วยเหลือผู้อื่นถึงแก่ความตายเบื้องต้นการถกเถียงอภิปรายอยู่นานหลายเดือนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการแก้ไขกฎหมายที่จุดชนวนการโต้เถียงไปทั่วประเทศเกี่ยวกับการตายอย่างมีเกียรติและการดูแลในวาระสุดท้ายของชีวิต ในเรื่องของสงครามในยูเครนนะครับต้องยอมรับนะครับว่ายูเครนกลายเป็น เบี้ยตัวหนึ่งของเท่านั้นนะครับที่การเป็นเบี้ย ของ ฝั่งสหภาพยุโรปรอบนี้บอริสจอนสันก็ยอมรับนะครับว่าการเป็นเบี้ยของยูเครนก็เพื่อที่จะกดดันให้ยูเครนนั้นไปสู้กับทางฝั่งรัสเซียและเป็นการรบแทน ฝั่งสหภาพยุโรปและยังคงให้การสนับสนุน นะครับอาวุธให้กับยูเครนสู้กับรัสเซียต่อไป นะครับในขณะที่ เกาหลีเหนือ ก็ยืนยันนะฮะว่ามีการส่งอาวุธนิวเคลียร์ให้กับยูเครนเมื่อไหร่ รัสเซียก็พร้อมนะแล้วก็มีความชอบธรรม ที่จะทำการถล่ม ยูเครนด้วยอาวุธนิวเคลียร์เช่นกันนะครับในขณะเดียวกันยูเครนก็พยายามที่จะเข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต หวังว่าตัวเองจะรอดแต่ขณะเดียวกันอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนยอมรับว่าสงครามตอนนี้ไม่มีทางที่ยูเครนจะสามารถเอาชนะได้เลย ประเด็นไฮไลท์วันนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ทรัมป์นะฮะว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นะครับที่จะเข้ารายงานตนและชนะการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่ากลุ่มบริกส์ที่นำโดยจีนและรัสเซีย เมื่อไรก็ตามมีการผลิตค่าเงินขึ้นมาเอง นะครับแล้วก็ทำการแข่งกับสหรัฐอเมริกาใครก็ตามประเทศใดก็ตามที่เข้าร่วมกับกลุ่มบริกส์นะครับซึ่งรวมถึงประเทศไทยเขาจะขึ้นภาษีถึง 100% การขึ้นภาษีถึง 100% คือสินค้าใดๆที่เข้าสหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษีอีก1เท่าตัว นะครับอย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์แล้วยิ่งสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเองใช้มาตรการคว่ำบาตรนะครับรีดภาษีประเทศอื่นๆจึงทำให้มีการตั้งกลุ่มบิก ยิ่งสหรัฐอเมริกาประกาศนะครับว่าจะขึ้นภาษีอีก 100% ยิ่งส่งผลทำให้สหรัฐเองนั่นแหละจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากที่สุดนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทั่ วยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ